ทุกข์เกิดจากการไม่ยอมรับความจริงของชีวิต ถ้าเราได้สัมผัสธรรมะของจริงของแท้แล้วเนี่ย ชีวิตเราจะมีความสุขมากเลยทีเดียว ที่เราจมอยู่ในความทุกข์ไม่รู้จักเลิกเพราะใจเราไม่ยอมรับความจริง ใจเราไม่เห็นความจริง ความจริงของชีวิตก็คือ ในกายในใจนี้มีแต่ของไม่เที่ยง มีความทุกข์ที่บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา มีแต่ของที่ควบคุมไม่ได้ บังคับไม่ได้ ไม่เป็นไปตามใจปรารถนา นี่คือความจริงของชีวิต ร่างกายต้องแก่ ร่างกายต้องเจ็บ ร่างกายต้องตาย จิตใจของเราต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เรารัก ต้องเจอกับสิ่งที่ไม่รัก ต้องมีความผิดหวัง มีความโศกเศร้ารำพัน มีความไม่สบายกาย มีความไม่สบายใจ มีความคับแค้นใจ